อ๋อสวัสดีครับ อันนี้คือผมจากในอนาคตนะครับ พอดีว่า ผมเห็นคอมเมนต์มาเยอะมากเลยนะครับว่าถามใช้สเปคคอมอะไรนะครับ ถึงจะเล่น FIFA ได้ใช่ไหม ก็คือสเปคคอมที่จะใช้ได้นะครับ เข้าไปดูใน Steam ก็ได้ครับ หรือว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ FIFA ก็ได้นะครับ เขาจะมีเขียนเอาไว้ว่า สเปคประมาณไหนถึงจะเล่นได้ครับ ว่าสเปคขั้นต่ำหรือสเปคที่แนะนำครับ ส่วนสเปคคอมของผมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ในหน้าจอกับเขียนไว้ใน description ให้นะครับ จะได้เห็นกัน แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่ถามว่ารู้ได้ไงครับว่าเป็น ronaldo เกิดใหม่นะ ก็ มันเป็น mechanic ของเกมนะครับ ที่เวลาใครแขวนสตั๊ดเข้าไปเขาก็จะ สร้างตัวใหม่มาให้ที่มีศักยภาพเท่ากับคนคนนั้นนะครับ เราถามว่าจะรู้ได้ไงเหรอ อาจจะเป็นใครก็ได้ ก็เข้ามาในนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่า คนที่เกิดวันที่ 5 เดือนกุมภาเนี่ยใคร อ้าวไม่รู้กันเหรอครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอแล้วกัน Enjoy คลิปที่เหลือได้เลยครับ สำหรับเกมแรกในวันนี้นะครับ ก็เป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ทีมจากลอนดอนนะ เราไปเยือนที่ลอนดอนสเตเดียมนั่นเอง ในเกมนี้นะครับ ต้องปรับเปลี่ยนทีมนิดหน่อยนะครับ จากเกมที่แล้วไปเจอแมนยูมาเมื่อวานนี้เอง ก็ไม่ใช่เมื่อวานหรอก 2 วันที่แล้วนะครับ ก็เลยมีเวลเบกกับ มิโทมะลงมาด้วยนะครับ แล้วก็กองกลางกับกองหลังก็เปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นี่นะครับลอนดอนสเตเดียมมีฟองสบู่เต็มไปหมดเลยครับผม เอามาดูเกมกันครับวันนี้ เอาละครับ มาเริ่มกันดีกว่าครับ แต่ฟองสบู่ก็ยังอยู่อยู่เลยครับ ไบรตันเสื้อสีมิ้นท์นะครับ บุกจากขวาไปซ้าย นี่ครับ บอลยาวๆมาทางขวาครับ เป็นมิโทมะครับ แล้วก็ไหลต่อมาให้ดาโลนะครับ ตัดเข้ากลางมาแม็กครับ โอกาสยิงไหลมาให้เวลเบกครับ 1-0 นาทีที่ 8 โดยดานนี่เวลเบก เขาคนนี้ครับ หลังจากโดน drop มาหลายเกมนะ บอเชสโกลงตัวจริงอย่างเดียวเลย แต่ว่าเขาจับบอลครั้งแรกนะครับ นี่ครับ ไม่ใช่ต้องจับด้วยครับ แค่แตะบอลครั้งแรกก็เป็นประตูแล้วครับ มหาเทพเวลเบกคนนี้ ไบรตันนำเร็วเลยครับผม เวสต์แฮมมาบ้างครับ ขอหาประตูบ้างครับ ปาเกต้ายิงข้ามคานไปไม่ได้ลุ้นเลยครับ โอ้สีหน้าของเดวิดมอยส์นะครับ แล้วเป็นโอกาสบุกของไบรตันครับ บอลอยู่ที่มิโทมะทางขวามือ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกนะครับ ไหลมากิลโมครับ เปิดเข้ามาให้เวลเบกได้โขกครับ แต่ตรงตัวฟาเบียนสกี้ไปหน่อยครับ แล้วก็เป็นหมดครึ่งเวลาแรกนะครับ ไบรตันได้นำเวสต์แฮมยูไนเต็ดอยู่1-0 จากลูก tap in ของดานนี่เวลเบกนั่นเอง มาต่อกันครึ่งเวลาหลังครับ มีฟองสบู่มาอีกแล้ว แล้วเวสต์แฮมได้บุกก่อนเลยครับ ได้บุกเล่นได้เล่นเร็วครับเนี่ย จาร์ลอตโบเว่น ตัดเข้ามาข้างในครับ ตัดเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วล็อกยังไงยังไง แล้วก็หมุนตัวมายิงครับ ติดเซฟของซานเชสครับ ยิงตรงตัวไป แล้วนี่ครับ มีโทมะครับ ได้บอลบ่อยครับเกมนี้ แต่ยิงอะไรก็ไม่รู้นะครับ น่าใช้ก้อยไม่ได้ลุ้นเลยครับ แล้วมิโทมะครับ โอ้โห หลอกหลบมาสวยครับ มาบอลมาให้เวลเบกครับ เวลเบกยังไงครับ จ่ายบอลคืนมิโทมะ power shot ไปไหนก็ไม่รู้ครับ โอ้โห ไปมุมธงเลยนะครับเนี่ย มิโทมะได้โอกาสลงนะครับ เพราะเอลังกาเหนื่อยนะครับ แต่ว่าจังหวะนี้ครับ ทรอสซาร์ด บอลมาที่เวลเบกครับ ยิงแล้วก็เข้าไปครับ 2-0 โดยดานนี่เวลเบกในนาทีที่ 70 ครับผม เป็นประตูตอกย้ำเข้าไปอีกนะครับว่า เวลเบกนี่ควรจะต่อสัญญาครับ แต่ก็ไม่ได้ต่อไปแล้วนะ ซื้อคนใหม่มาซะแล้วนะครับ ดานนี่เวลเบก แล้วก็ตอกย้ำเวสต์แฮมด้วยนะครับว่าเกมนี้แกไม่มีสิทธิ์ชนะแล้ว บอลออกเป็นบอลทุ่มของเวสต์แฮมนะครับ แต่ว่าไบรตันเปลี่ยนตัว 4 คนครับ แดนนี่เวลเบกออกไปด้วยนะครับ คนยิง 2 ประตูวันนี้ไม่มีแรงเล่นต่ออีก 10 นาทีที่เหลือนะครับ เพื่อจะหาแฮตทริก ก็พลาดไปครับ แล้ว นึกว่า WWE ครับ เมื่อกี้มวยปั้ม ระหว่างน่าจะเมปูกับ เดแคลนไรซ์นะครับ ตีลังกาไปมา แล้วบอลเปิดมาของเวสต์แฮม อยู่ที่ เทียเรอร์เข้ามาที่ดาร์เดอร์ยิงเข้าเป็นประตูไข่ตีไข่แตกครับผม 2-1 นะครับผม จากดาร์เดอร์คนนี้นี่เองในนาทีที่ 82 นะครับ การเก็บคลีนชีทสำหรับไบรตันนี่มันเป็นอะไรที่ยากเย็นจริงๆเลยนะครับเนี่ย โดนตีไข่แตก นี่ครับ แทนที่จะใช้มือนะครับ ซานเชส ronaldo เซ็งเลยครับ มาโดนยิงอะไรนะทีนี้ นี่ เซอร์กี้ดาร์เดอร์นะครับ แล้ว ฟองสบู่ก็ยังมาอยู่เลยนะครับ <laughs> อ้าว แล้วไปเสียบอลครับพี่ลังกา คนนี้เพิ่งเปลี่ยนตัวมาใหม่ ซามักก้าครับ แล้วก็โดนแย่ง แต่ว่าบอลยังไม่ขาดครับ เทียเรอร์ยิงเอง เข้าไปแล้วครับ โอ้โห จากนอกกรอบเขตโทษนะครับ บอลของเทียเรอร์ยิงเข้ามาครับ โอ้โห เป็นเวสต์แฮมเสมอแล้วนะครับ 2-2 จากตามอยู่ 0-2 เมื่อประมาณ 2 นาทีที่แล้วนะครับ เนี่ยแฟนเวสต์แฮมในสนามลอนดอนสเตเดียมนะครับ เฮสิครับ การเปลี่ยนตัว 4 คนของ ronaldo นั้นนะครับ เปลี่ยนมา 4 นะครับ แต่เสียประตูไป 2 เลย เป็นการเปลี่ยนตัวที่ไม่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตเลยครับเนี่ย ไม่เคยเห็นใครเปลี่ยนตัวได้แย่ขนาดนี้ครับ แต่ว่าศึกยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารครับ อีลังกาบอกว่าเมื่อกี้พลาดแต่คราวนี้เลี้ยงผ่านแล้ว ก็ไม่เชิงกับผ่านแต่ก็เลี้ยงวนไปวนมาอยู่ที่เดิมนั่นแหละครับ จนศัตรูเขามึน แล้วเขาเสียบไม่โดนครับ เชสโก้ครับ ได้บอลเข้าซ้ายยิงปั่นเข้าเสียบสามเหลี่ยมครับ โอ้โห เชสโก้เพิ่งเปลี่ยนตัวลงมานะครับ เป็นคนยิงประตูชัยให้ไบรตันโฮฟอัลเบียนเลยครับ ด้วยประตูสุดสวยครับ คนนี้ครับ ไว้ใจได้จริงๆครับ นี่ครับ เบนจามินเชสโก้นะครับ ดูใหม่อีกครั้งครับ แล้วเราให้ดูอะไรครับเนี่ย แล้วก็หมดเวลาไปนะครับ ไม่ได้ดู รีเพย์สุดสวยงามของเชสโก้นะครับผม นี่ครับ ronaldo จับมือกับเดวิดมอยส์นะครับ เชสโก้ครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าคนนี้แค่ 8 ล้านปอนด์ครับผม แดนนี่เวลเบกครับ ก็เป็นคนสำคัญเหมือนกันครับวันนี้ 2 ประตูของเขานะครับ เกมต่อมาครับ เจอท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ แล้วก็ มี แม็กทอมกับแม็กควายนะครับ อยู่ในทีม สเปอร์ ใช้ตะกะอะไรซื้อมาก็ไม่แน่ใจด้วยนะครับ แต่ว่าเขาก็มาอยู่แล้ว เอาละครับ มาอยู่ที่สนามของไบรตันแอมเม็กสเตเดียมนะครับ ที่ฟ้าครึ้มๆเหมือนเดิมครับผม สนามนี้มีแค่ บรรยากาศเดียวนะครับ ไบรตันขอบุกก่อนเลยครับ ปาสกาลกอแทงมาให้เชสโก้ครับ ยิงเข้าประตูไปแล้วครับ 1-0 โดยเบนจามินเชสโก้คนดีคนเดิมนั่นเองจะเป็นใครที่ไหนได้ล่ะ นี่ครับ โอ้โห เด็กคนนั้นนะครับ เต้นโคตรมัน นี่ครับ ท็อตแนมบุกมาบ้างครับผม ตัดเข้าในมาที่คูลูเซฟสกี้นะครับ แล้วก็ยิงครับ มิซูมานะ ข้ามคานออกไปครับ อ๋อ ฉลับออกนะครับ ซอนเปิดเข้ามา โดนโขกทิ้งออกไปได้ แต่ว่าบอลยังอยู่ที่ท็อตแนมนะครับ ปาวา บิซูมาครับ บิซูมายังไงล็อกครับ มีคนวิ่งไปครับ ยิงเองครับ ติดเซฟของโรเบิร์ตซานเชสครับ แล้วก็คอร์เนอร์ของท็อตแนมยังต่อเนื่องนะครับ ไบรตันต้องกันต่อ ซอนครับเลี้ยงผ่านมา1คน จ่ายมาให้ปาวา มาให้คูลูเซฟสกี้ ไหลมาให้เคนครับ 1-1ครับ ประตูโดยแฮร์รี่เคน เป็นการจังหวะที่สวยมากนะครับของท็อตแนมจังหวะนี้ นี่ครับ จ่ายกันไปจ่ายกันมาจนเจอแฮร์รี่เคนนะครับ แล้วก็ระยะนั้นแฮร์รี่เคนไม่พลาดอยู่แล้วครับ แล้วก็อีลังกาครับ เลี้ยงหลบมาได้1คน2คนนะครับ ตัดเข้ากลางไหลมาให้เชสโก้ยิงด้วยขวาข้ามคานไปครับ เกือบได้ประตูตีเสมอทันทีเลยนะ ไม่ใช่ครับ เกือบได้ประตูขึ้นนำทันทีนะครับ แต่ว่านี่ครับพูดถึงประตูขึ้นนำนะครับ โอ้โห แฮร์รี่เคนก็อยากได้บ้างครับ ยิง power shot ติดเซฟครับ แล้วคอร์เนอร์ก่อนท็อตแนมอีกแล้วครับ เคลียร์ออกไปได้ แต่ว่าก็ยังไม่พ้นเขตอันตรายนะครับ คูลูเซฟสกี้ครับ บิซูมายิงติดเซฟครับ นายคนนี้ ซานเชส บอลข้ามมาให้คูลูเซฟสกี้นะครับ แล้วก็มาออกมาให้ซอนนะครับ ซอนยังไงเปิดมาแฮร์รี่เคนครับ 2-1ครับ แนมฮอสเปอร์ขึ้นนำนะครับผม โดยลูกยิงของแฮร์รี่เคน นี่ครับ จ่ายออกมาให้ซอนนะครับ แล้วก็ทีมเวิร์กจริงๆครับ บิซูมาหลบให้แฮร์รี่เคนซัดเข้าไปกลางประตูเลย ตัดมาครึ่งเวลาหลังนะครับ ไบรตันบุกหาประตูตีเสมอครับ แทงบอลช่องนี้เจอได้ไงก็ไม่รู้ครับ เชสโก้เลี้ยงเองแล้วก็ยิงออกไปไกลเลยครับผม แล้วบุกมาอีกรอบหนึ่งครับ ไบรตัน เจอให้บอลให้เชสโก้อีกแล้ว เมปูยิงบ้างครับ ยิงเตะชนคานครับ สเปอร์ครับบุกมาตอนนี้คูลูเซฟสกี้หลุดมาเดียวเดียวชนคานเหมือนกันครับ แม่นเสาแม่นคานกันจริงๆนะครับเนี่ย แล้วสเปอร์บุกมาอีกรอบหนึ่งครับ ซอนครับ ตัดเข้ามาข้างในเลี้ยงอยู่ เจอแฮร์รี่เคนยิง โอ้โห เกือบได้แฮตทริกนะครับ แต่ติดเซฟของซานเชสไปก่อน แล้วจังหวะนี้ครับ นาทีที่ 90 ทดเวลาครับ เชสโก้จะหาประตูตีเสมอให้เพื่อน แต่ก็ยิงพลาดไปครับ ถึงกับนอนล้มลงไปเลยครับ โอ้โห ประตูโล่งๆ ประตูนี้นะครับ แต่ว่าก็จบเกมไปครับ เชสโก้พลาดประตูตีเสมอในนาทีสุดท้ายนะครับ เราไม่ว่ากันครับ ไบรตันแพ้ไปครับ แต่นี่ครับ คนนี้คือเด็กเทพนะครับ จาก Academy ของไบรตันนะครับ อายุ 16 overall 62 นะครับ จำชื่อเขาไว้ครับ บุสตามาเต้นะครับ ให้เข้าทีมใหญ่เลย แล้วนี่ครับ ไม่รู้ชื่ออะไรนะ อุนดัฟ อันดัฟนะครับ เอ็น ไม่เป็นไรครับ ไปแล้วครับ ไปยืมตัวนะครับ หลังจากเจ็บมาตั้ง 4 เดือนนะ แล้วเกมต่อมาครับ เจอเชลซีครับผม ไปเยือนที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ เจอทีมเชลซีทีมที่ 3 ติดกัน นี่ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ เชลซี vs ไบรตัน เป็นวันที่ฟ้าสว่างเหลือเกิน ต่างจากสนามของเรานะครับ อยากได้สนามฟ้าสว่างบ้างนะครับ แต่เชลซีบุกมาก่อนทางเมสันเมาส์ครับ ติดเซฟของโรเบิร์ตซานเชสแล้วก็ลุกขึ้นมาหยิบทันครับ แล้วก็เมสันเมาส์มาอีกแล้วครับ สงสัยคนนี้เขาอยากได้ประตูจริงๆครับ แต่ไหลเข้ามาให้เราตาโลมาติเนสครับ โอ้โห ยิงทะลุ ประตูเข้าไปเลยครับ นี่นะครับ เราตาโล ยิง power shot นะครับเนี่ย บอล 117 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ถ้าเซฟก็เหมือนรับอุกกาบาตนะครับ เชลซีได้ขึ้นนำไปก่อนนะครับ จากมาร์ติเนส เป็นลูกทุ่มของไบรตันนะครับ ได้บุกขึ้นมาบ้าง ปาสกาลกรอส มอเดอร์ครับ เจอเชสโก้ครับ เชสโก้ยิงครับ ด้วยขวาแล้วก็เป็นประตูครับ 1-1 โดยเบนจามินเชสโก้ครับ คนนี้ครับ ทีมใหญ่คืออะไรครับ ไม่รู้จักก็ยิงเหมือนๆกันหมดนั่นแหละ โอ้โห แล้วก็ยิงแต่ละลูกไม่ใช่ลูกธรรมดานะครับ ยิงสวยๆด้วย นี่ครับ เจอเชสโก้พลิกมาไม่เจอใครแล้วครับ แล้วยิงเข้าไปครับ เสียบคานเข้าไปมุมซ้ายมุมขวาบนนะครับ เมนดี้หมดสิทธิ์ แต่นี่ครับ ก่อนหมดเวลาครึ่งแรกครับ ทรอสซาร์ดวิ่งมาหมุนตัวหนึ่งที แล้วก็ปั่นด้วยขวาแต่ข้ามคานออกไปครับ เซ็งเลยครับ แล้วก็บุกไม่ค่อยขึ้นนะครับ ronaldo ขอเปลี่ยนแผนนิดหน่อย ขอมีตัวบุกขึ้นมาอีกหนึ่งคนแล้วกัน แม็ก เอาแม็กมา มาดูกันครับว่าครึ่งสองหลังจากที่ ronaldo เปลี่ยนตัวแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็ได้บุกทันทีเลยครับ ไบรตันอิลังกาเปิดเข้ามาในมุมแคบๆครับ เชสโก้ยิงติดครับ แล้วก็ติดหัวใครอีกคนนึงก็ไม่รู้ครับ โอ้โห เกือบเป็นประตูเหมือนกัน มาอีกแล้วครับ ไบรตันดาโลครับ หาเพื่อนในกรอบ เจอเชสโก้ครับ เชสโก้ยิงเข้าไปครับ 2-1 ครับ โดยเบนจามินเชสโก้คนดีคนเดิมครับ จะใครที่ไหนครับผม นี่ครับ นี่ครับ ดาโล เจอเชสโก้ครับหมุนแล้วก็ยิงครับผม เป็นการเปลี่ยนแผนที่สำคัญสำหรับ ronaldo เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เชลซีบุกมาแล้วครับ จอร์จินโญ่ครับ ฮาแวร์ต ยังไงจะยิงไหม เจอช่องแล้วก็จ่ายมาบอลลันยิงครับ เข้าประตูไปแต่ว่าเป็นล้ำหน้านะครับผม น่าเสียดายจริงๆครับ สำหรับเชลซี แต่แฟนเขายังเฮอยู่เลย ไบรตันบุกขึ้นมาครับ บอลอยู่ที่มิโทมะ จ่ายมาให้แม็กหลุดเดียวๆยิงติดเซฟของเมนดี้แล้วกรอสยิงเข้าไปแล้วครับ โอ้โห ประตูสุดสวยจากปาสกาลกรอสนะครับ ยิงจากนอกกรอบเขตโทษนะครับ แล้วสวนเข้าไปเลยครับ โอ้โห วอลเล่สุดสวยนะครับ บอลเก็บตก มาดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับ ขอดูภาพช้าครับ เนี่ยครับให้เขาสะใจซะหน่อย ยิงประตูสุดสวยได้นะครับ นี่ครับ ยิงจากนอกกรอบเขตโทษครับ เมนดี้เขาออกมาแล้วกลับเข้าไปไม่ทันนะครับ เลยยิงสวนเข้าไปเลย เนี่ยโอ้โห มันช่าง perfect อะไรขนาดนี้ครับผม ก็ต้องดีใจซะหน่อย 3-1 ครับ เชลซี คงไม่ได้แล้วครับ แต่ว่าไปจ่ายบอลเสียตรงนั้นครับ จะเสียเป็นประตูที่2หรือเปล่า มาร์ติเนสส่งมาให้กองเต้ยิงติดเซฟครับ กองเต้ไปทำอะไรตรงนั้นล่ะ เซ็งเลยสิครับ แล้วก็ หมดเวลาครับ เชลซีแพ้ไบรตันเป็น1-3นะครับผม โดยลูกยิงสุดสวยจากปาสกาลกรอสเป็น1ลูก แล้วก็ จะใครที่ไหนครับ เชสโก้นั่นเอง นี่ครับ กองหลังที่ผมหามาหลังจากดังนะครับ ที่ขายไปในราคา 14 ล้าน ราคาตอนนี้เราอาจจะยังซื้อไม่ได้นะครับ แต่ซีซั่นหน้า ก็อาจจะซื้อได้หลังจากเรามีงบเพิ่มมาจากทางบอร์ดบริหารนะครับ ก็อยากได้ใครนะครับ คอมเมนต์มาผมมีคนในใจไว้แล้วนะ แต่ว่าอยากเห็น คอมเมนต์ของทุกคนด้วย แล้วก็นี่ครับ ปีกซ้ายเด็กเทพของเรา ถูกยืมตัวไปแล้ว แล้วก็เกมสุดท้ายของเราในวันนี้ครับ เจอกับลิเวอร์พูลที่เป็น จ่าฝูงอยู่นะครับตอนนี้ จ่าฝูงจริงๆ โอเค เราชนะ กับ เชลซีมาแล้วครับ ไม่หวั่นครับเกมนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยก็ทีมก็ยังคล้ายๆเดิมนะครับ แต่ว่าทีมอื่นมันก็จะเปลี่ยนไปเยอะกว่านี้นะครับ มีแค่กองกลางคนใหม่มานะครับ แล้วนี่นะครับ จับภาพมาที่สุดหล่อของเรานะครับ เบนจามินเชสโกยิงไป4ประตูใน3เกมที่ผ่านมา ก็ฟอร์มคนมันร้อนแรงครับ เขาจะหยุดได้ยังไง เรามาอยู่ที่ Amex Stadium ครับ วันนี้ฟ้าสว่างดีจังเลยครับ ไบรตันไม่รอช้าครับ นาทีที่2บุกขึ้นมาแล้ว บอลได้ เชสโกได้บอลครับ แตะลงพื้นแล้วก็ชีปลูกนี้ชนคานครับ ติดเซฟของลีซอนแล้วชนคานครับผม เราบุกมาใหม่ครับ อยากนำก่อนจริงๆครับ ไบรตันได้ยิงครับ ปาสกาลกรอส ติดเซฟของอลิซอนอีกแล้วครับ นูนเยสหาคานาลส์เจอครับ คานาเลส จะโดนเคลียร์ไว้ได้ ปาสกาลกรอสขึ้นมาอีกแล้วครับ เชสโกหลุดมาชิปลูกนี้ออกไปครับ ไม่ตรงกรอบครับ โอกาสมาทุก10นาที 5นาทีจริงๆครับ เปิดเข้ามา เชสโกหมวกไม่ถึงนะครับ ตาบุกของลิเวอร์พูลบ้างครับ ฟาบินโญ่นะครับ เลี้ยงเข้ามาอยู่ที่โมซาร่า แล้วโมซาร่าก็ล้มลงไปแล้วกรรมการก็บอกว่าเป็นจุดโทษครับผม ได้ไงก็ไม่รู้นะครับ โมซาร่าล้มลงไปเองนะครับเมื่อกี้ ดูครับ นี่ครับ เขาแค่วิ่งมาชนกับเวลแมนของเรานะครับ เวลแมนเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ กรรมการตัดสินไปแล้วนะครับ จุดโทษของบังโมครับ บังโมยิงไปทางขวาแล้วก็โรเบิร์ตซานเชสก็เซฟได้ครับ โอ้โห แล้วก็อ้าว อีลังกาไปเสียบเขาซะตรงนั้นนะครับ ก็โดนไปแล้วไปเหลืองเล่นไปทำไมก็ไม่รู้ ฟรีคิกของลิเวอร์พูลครับ เล่นกันสั้นๆ มาติบครับ ยังไงครับ เจอคานาเลส คานาเลส เจอกับ นูนเยสยิงข้ามคานครับ ตัดมาต่อเลยครับ นูนเยสวิ่งหลุดมาแล้วครับ ไม่มีใครวิ่งตามทันครับ เบียดเขา เขาก็ไม่ลงครับ นูนเยส ยิงติดเซฟของโรเบิร์ตซานเชสครับ โอ้โห แล้วไบรตันมีโอกาสสวนเลยครับ ขึ้นมาทางขวาครับ เวปู บอลข้ามมาให้เชสโก้ครับ โอกาส 1-1 กับประตูเหมือนกัน ติดเซฟของอลิสันเหมือนกันครับ โอ้โห นายทวารของทั้งสองทีมนี่สุดยอดจริงๆครับ เกมนี้ท็อปฟอร์มกันทั้งคู่ ครึ่งหลังครับ ไบรตันบุกมาก่อนครับ ทรอสซาร์ดหาบอลกับให้เชสโก้เจออีกแล้วยิงติดอีกแล้วครับผม แล้วลิเวอร์พูลบุกขึ้นมาบ้างครับ หลุยส์ดิอาซโดนเบียดแต่ไม่ล้มครับ ยิงลูกแคบๆจะเปิดครับเมื่อกี้ แต่ว่ามีคนโหม่งสกัดกระเด็นออกไปข้างหลังนะครับผม ลูกเปิดมุมของลิเวอร์พูล มุมเปิดเข้ามาครับ อีลังกาเคลียร์ออกไปได้ ดิอาซครับ ได้บอลครับ โดนเบียดแล้วก็ยิงด้วยซ้ายลูกนี้ตุงตาข่ายครับ ลิเวอร์พูลนำ1-0จากลูกยิงนอกกรอบเขตโทษของหลุยส์ดิอาซ โอ้โห เราเสียประตูในแนวนี้เยอะมากนะครับ เคลียร์มุมออกไปแต่ว่า เขาเก็บตกได้เนี่ย เกมที่แล้วก็เสียประตูคล้ายๆกันให้ท็อตแนมนะครับ หลุยส์ดิอาซ นี่ครับ โดนเบียดแต่ก็ไม่ล้มครับ ตัวมีอยู่แค่นั้นนะครับ ไม่ล้มได้ไงก็ไม่รู้ แล้ว มาต่อเลยครับ ไบรตัน เคยโดนนำมาก่อนครับ ตาที่แล้วเชลซีก็นำครับ แต่เกมนี้มันจะต่างอะไร เชสโก้ได้บอลครับ แต่โดนเสียบ แล้วก็โดนทิ้งออกไปโดยอลิสันครับ แต่ว่าไบรตันยังได้อยู่ กลับมาที่ทอสซาร์ครับ เชสโก้ล็อก แล้วก็อีลังกา อีลังกายังไง เชสโก้อีกรอบหนึ่ง ยิงเข้าประตูไปแล้วครับ 1-1 ครับ บอกแล้วครับ เกมที่แล้วเชลซีก็นำก่อนครับ แล้วไงครับ คนนี้คือเบนจามินเชสโก้ครับ ทีมใหญ่เขาไม่สนครับ เขายิงหมดครับผม นี่ครับอีลังกาครับ ทำบอลดึงตัวประกบออกไปนะครับ แล้วก็จ่ายกลับมาให้เชสโก้ยิงโล่งๆครับ ไบรตันหาประตูขึ้นนำครับเชสโก้หลุดมายิงด้วยซ้ายติดเซฟของอลิซอนครับ โอ้โห ออกแล้วครับนายทวารเกมนี้ครับสุดจริงครับ ดิอาซครับบุกมาติดครับ เอสตูปิญานเสียจ่ายบอลเสียครับ เทรนต์ มาให้ดิอาซแล้วโชตายิงลูกนี้ตรงตาข่ายครับ2-1ลิเวอร์พูลขึ้นนำไปแล้วนะครับนาทีที่ 84 ประตูของดิโอโก้โชต้าหน้ากรอบเขตโทษเลยนะครับ ยิงคล้ายๆกับหลุยส์ดิอาซในประตูแรกเลยดูดิ นี่ครับตอนนี้ตรงกรอบเขตโทษครับยิงไปมุมเดิมครับ ยิงด้วยซ้ายไปมุมเดิมเหมือนกับที่ดิอาซยิงเลย โอ้โห คอปดีใจสิครับ นี่ครับ โอกาสตีเสมอของไบรตันนะครับ บุกมาแดนนี่เวลเบก จ่ายมาให้แม็กครับ แม็กล็อกเข้าขวาครับ แล้วก็ปั่นข้ามคานไปครับ ไม่ได้ลุ้นครับผม ไบรตัน แฟนของไบรตันครับ เซ็งสิครับ แพ้ไปอย่างนี้ครับ 2-1เสียประตูในนาทีเกือบสุดท้ายเลยซะ แล้วก็นาทีสุดท้ายก็ไม่ได้มีโอกาสตีเสมอซะด้วย แต่ว่าตอนนี้ครับ หลังจากจบเกมที่ยากลำบากไปนะครับ ตอนนี้ไบรตันอยู่ที่ 10 ครับ แต่ว่าผมว่าทีมเรา จบสูงกว่าที่ 10 แน่นอนครับ พอดูเกมต่อไปครับ เกมสุดเดือนสุดท้ายของซีซั่นนี้แล้วนะ นี่ครับ ไม่มีทีม ไม่มีเกมอื่นเล่นแล้วครับ อันนี้ซีซั่นต่อไปนะ เป็นเจอฝรั่งเศส จากโปรตุเกสเจอฝรั่งเศสอะไรอย่างนี้ ตอนนี้ครับ ในเดือนสุดท้ายครับ เราเจองานง่าย 4 งานครับ วูฟ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ เซาท์แฮมป์ตัน แล้วก็บอร์นมัธครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปเราจะเล่นจนจบ แล้วก็กดไปอาทิตย์ไปซีซั่นหน้าเลยครับ ไม่ใช่อาทิตย์หน้า สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย